ให้มั่นใจว่าตัวเองรู้มั่นใจว่าตัวเองทุกข์นั่นแหละ นั่งเลยนั่งทับเลยไม่ต้องกระดิกไม่ต้องไปไหน ทุกข์มันบีบคั้นเนี่ย ถ้ามันปล่อยวางจริงๆมันก็อยู่อุเบกขาได้มันอุเบกขาได้ไหมล่ะ มันเฉยได้ไหมล่ะ มันเฉยต่อทุกข์ได้ไหม เจอทุกข์แล้วมันเฉยสบายเพราะมันปล่อยวางทุกข์ได้ มันนั่งพิจารณาสิ่งนั้นสิ่งนี้จนบอกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาเอาทุกข์เนี่ยมาวัดเข้าใจมันปลดปล่อยได้ไหม ก็ต้องนั่งพิจารณาเนี่ยอย่าเข้าอย่าเข้าสมาธิอย่าหลบอย่าเข้าฌานถ้ามีฌานก็อย่าเข้า ออกมากินทุกข์เลย ออกมา ดูมันเลยคืออย่าหลบ แต่ถ้าดูไปดูมาแล้วบีบคั้นในจิต โอ้โหมันทุกข์ทรมานกัดแข้วกัดฟันอยู่ปัญญาไม่เกิดก็ตามแต่ใช้ขันติอย่างเดียว มันก็ยังไม่ใช่นะ คือคำว่าขันติก็ไม่ได้ใช้มัน แต่ต้องมาจากการใช้สันติ คือถ้าจบแล้วเนี่ยมันต้องไม่ต้องมีขันติไม่ต้องมีมรรคไม่ต้องมีการอะไรอบรมเลย มันอยู่อุเบกขาได้แม้เวทนารุมเร้าก็ตาม อยู่สบายด้วย และไม่หลบด้วย อยู่กับมันได้สบาย ถ้าภาวนาเราสังเกตดู ถ้าใครอยากรู้ว่าภาวนาเก่งไม่เก่งเอาทุกข์นั่นแหละ นั่งทับเลย เจ็บปวดเกิดขึ้น ในแข้งในขาเป็นยังไง มันสั่งการยังไง มันสั่งการว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคใช่ไหม มันจะปรุงแต่งได้ไหม มันไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐานุโยค ทรมานโดยใช่เปล่าอันนี้มันใช่เปล่าเหรอนี่ที่มันกำลังพูดพูดออกมาเนี่ยแก้ มันไม่เปล่านี่ หนีตามที่มันบอก จุดก็มันก็จบเลยสิมันปัญญามันไม่มันยังแก้ไม่ได้ ถ้าอยากรู้ รู้แล้วอนิจจังรู้แล้วทุกขังรู้แล้วมันเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเอาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ยเอาเวทนามาให้มันเป็นเราเลย เราเจ็บ อืม เนี่ยภาวนาไม่ยากหรอก ถ้ามันยังไม่ฉลาดก็พามันดูให้มันฉลาด แยกเนื้อหนังเอ็นกระดูกดูตับไตไส้พุงมัน ในอสุภะในร่างกายนี่ ความไม่เที่ยง ถ้าบอกว่าเข้าใจแล้วเอาทุกข์นี่แหละมาใส่มัน ก็มีสองอย่าง เมื่อเราพิจารณาทุกข์แล้วก็เอาขันติมา มาสู้ด้วยขันติโอ้โหมันบีบคั้นแสดงว่ามันยังยึดอยู่มันถึงบีบ มันไม่เป็นอิสระ ทุกข์มีปกติ แต่จิตใจเนี่ยมันอยู่กับทุกข์ได้อย่างอิสระ แต่ที่มันทุกข์เกิด แล้วจิตใจของเรามันอยู่ไม่อิสระ มันพยายามชวนโอ้โหหนีไม่งั้นพิการไม่งั้นเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตตัวนี้คือตัวห่วงนั่นเลย นี่
นอกจากนอกตา
ตัวเป็นเหตุเป็นผล เพื่อจะชวนหนีหนีชวนหนีมันคืออะไรมันคือตัวยึดนั่นแหละ กลัวพิการ <laughs> เห็นไหมกลัวตาย การพิจารณาพวกทุกข์นี่ มันก็ของจริงถึงมันก็เจ็บจริง เห็นไหม ยังป่วยก็จริงแบบแบบหนึ่ง ใช่ไหมป่วยก็จริงแบบหนึ่งเมื่อเราฝึกตัวนั้นมาได้ตัวป่วยจริงที่เผชิญจริง มันก็ไม่หวาดหวั่น ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือในขณะที่ เวทนาเกิด เราก็สังเกต คือเวลาสังเกตเวทนา เวทนาเกิดนี่ไม่ใช่จะไปใช้ขันติเอามอบตายอย่างเดียวไม่ใช่นะ ตายเป็นตายก็ไม่ใช่ แต่ก็ถูกอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่มันยังไม่แจ้งในขันธ์ทั้งห้าในกระบวนการขันธ์ ไอ้เวทนาเนี่ยมันที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดเพราะเหตุอะไร เพราะว่าถ้าเราอยากจะรู้จักว่าอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม ทุกข์คืออะไร ขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ถ้าเรารู้จักขันธ์ทั้งห้าก็รู้จักทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ถ้ารู้จักขันธ์ก็รู้จักเหตุเกิดแห่งขันธ์เอาเวทนาก็คือทุกข์ตัวหนึ่งเพราะเวทนาคือหนึ่งในขันธ์ พระเจ้าว่าแม้แต่สุขก็จงมองให้เป็นทุกข์แน่ของเรานี่สุขนี่มองเห็นเป็นทุกข์ได้ยัง
ในบางครั้งก็เห็นแล้วค่ะ
แน่ ส่วนมากนี่เห็นสุขว่าเป็นสุขใช่ไหม
ใช่
แต่พระเจ้าว่าสุขนี่ให้เห็นเป็นทุกข์นะ
สุขยังไงก็ทุกข์อยู่ดี
เออนั่นแหละถ้าเรายังเห็นสุขเป็นสุขอยู่ยังไม่เห็นสุขเป็นทุกข์เพราะเพื่อจะเบื่อหน่ายในสุข มันเป็นทุกข์อะไรใช่ไหมล่ะเบื่อหน่ายในแม้กระทั่งในสุข คือเวทนาทั้งสามเนี่ยพระเจ้าไม่ให้ไม่ให้ยึดเพราะนั้นจะเห็นเหตุเกิดเวทนาทั้งสาม อุเบกขาก็มีเหตุ ทุกข์ก็มีเหตุสุขก็มีเหตุทุกอย่างเกิดจากเหตุทั้งหมด เห็นไหม เมื่อเรารู้จักเหตุนั่นแสดงว่าเรารู้จักสมุทัย เวทนาก็คือ ขันธ์ขันธ์ก็คือทุกข์แต่เรารู้จักเวทนาและรู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดของมันนะเราไปคำดูที่ตอนที่มันเจ็บปวดเนี่ย อะไรเป็นเหตุ ทีนี้เมื่อเรารู้จักทั้งสองแบบแล้วนี่แล้วเราเราจะรู้จักทุกข์รู้จักสมุทัยวันนี้ตัวมรรคกับนิโรธมันยังไม่เกิดนะ ทีนี้เราจะทำยังไง จะทำมรรคให้เกิดเวทนาหรือว่าทุกข์หรือสุขหรืออุเบกขานี่ที่เกิดอยู่เนี่ย จะเข้าไปมรรคมันได้ยังไงมรรคโดยการใช้เข้าไปพิจารณาในทีนี้ไม่ได้ใช้ขันติแล้วต้องไปใช้อาจารการพิจารณาเนี่ย
ใช้ปัญญา
อ่าต้องใช้ปัญญาได้มัน จนกระทั่งเห็นตามเป็นจริงในระบบของไตรลักษณ์ของมัน จิตปล่อยวางทั้งที่มันอยู่นะมันยังมีอยู่นะเวทนาน่ะ
ค่ะ
จิตเลยปล่อยวางอันนี้เขาเรียกว่ามันมีมรรคมีนิโรธเพราะฉะนั้นกระบวนการเข้าพิจารณาใน แค่ทุกข์เนี่ยไม่ใช่แค่ขันติอย่างเดียว ต้องรู้จักเหตุเกิดของมัน และรู้จักหนทางที่จะพิจารณาสิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งจิตเห็นแจ้งในตัวนั้นทั้งที่ตัวนั้นไม่ได้หายหรอกมันมัน สุขก็ตามมันเกิดขึ้นมานี่เห็นชัดเลย เห็นกฎไตรลักษณ์ในตัวมันบางทีเห็นว่าเห็นว่าเห็นเห็นสุขมันเป็นทุกข์เห็นสุขว่าเป็นอนิจจังก็ได้ใช่ไหมเห็นสุขว่าเป็นอนัตตาก็ได้เห็นสุขว่าเป็นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็ได้
ค่ะ
ทั้งที่นี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะจิตถอนออกมา จากอุปทานในตัวนั้น ต่างฝ่ายต่างจริงในสภาวะ อันนี้เรียกว่ากระบวนการของ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจริง
อริยสัจ
เข้าใจไหมมันเห็นอริยสัจในตัวกระบวนการทุกกระบวนการ ขันธ์ทั้งห้า คือตัวทุกข์ ถ้าเราเห็นเวทนา เราก็ต้องเข้าไปหาดูสัญญาด้วย ในเวทนามีสัญญาไหมเอาหาดูสัญญามันสิสัญญามันมายังไงเวทนามันเป็นสัญญาหรือเปล่า วิญญาณคือตัวรับรู้รับรู้ในเวทนา มันมายังไงตัวไหนเป็นตัวรับรู้ตัวรับรู้อยู่ตรงไหนตัวเวทนากับตัวรับรู้อันเดียวกันไหม มันจะเริ่มทีนี้มันจะ เห็นขันธ์ห้าอย่างชัดแจ้งบัดนี้ และเมื่อเห็นขันธ์ห้าอย่างชัดแจ้งแล้ว มันจะต้องเห็นเหตุเกิดของขันธ์ห้าทุกตัว เห็นขันธ์ห้าอย่างชัดแจ้งฉะนั้นแสดงว่าเห็นทุก รูปก็เป็นทุกข์เวทนาก็เป็นทุกข์สัญญาสังขารวิญญาณเพราะว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ใช่ไหม นี่ถ้าเราเราเห็นแจ้งอย่างนี้ จึงเรียกว่าเป็นเห็นอริยสัจในขันธ์ทั้งหมด อริยสัจ นี่ความจริงที่อริยะต้องเข้าไปรู้มัน ทีนี้เราสังเกตดูแม้แต่ แม้แต่กระบวนการของอริยสัจสี่มันจึงสามารถ ครอบโลกธาตุทั้งหมด อริยสัจสี่ มันเห็นแจ้งแม้กระทั่งสัตว์ทุกภพทุกภูมิ เอาแม้แต่เทวดาก็มีเหตุเกิดอะไรคือเหตุเกิดให้เป็นเป็นเทวดา พรหมก็มีเหตุเกิดอะไรเป็นเหตุเกิดในพรหม ภพเทวดาภพพรหมคืออะไรรู้ไหม คือรูปใช่ไหม รูปก็คือขันธ์ที่เป็นทุกข์ใช่ไหม รูปเป็นทุกข์ไหม เพราะนั้นเห็นเทวดาก็ไม่ปรารถนาไปเกิดเพราะว่าอะไรมันเป็นรูปอย่างหนึ่ง ถ้าเข้าใจอริยสัจสี่ถ้าเอาอริยสัจสี่มาแจงแจงแม้กระทั่งเทวดาแจงได้แม้กระทั่งพรหม ก็เลยไม่ติดเทวดาไม่ติดพรหมไม่ติดอะไรทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นอริยสัจสี่มันเป็นทุกข์เป็นสมุทัยเป็นนิโรธ เป็นมรรคอยู่ในตัวของมัน คือละความถือมั่นผู้เมื่อเข้าใจอ๋อพรหมโลกมันก็ไม่เที่ยง มันมีเหตุเกิดเมื่อสร้างเหตุตัวนี้อย่างเช่นเหตุภาวนาเหตุเมตตาแผ่เมตตา คุณตายคุณต้องไปเกิดที่พรหมอ๋อเหตุเกิด เพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าแม้แต่อารมณ์ของเมตตาฌานมันเป็นฌานฌานก็ไม่ควรถือมั่น มีเหตุเกิด ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไปดูพระเจ้าเพิ่งแสดงเรื่อง สมาธิ ปฐมฌานภิกษุทั้งหลายผสมปฐมฌานก็มีเหตุ อะไรมีเหตุอะไรเกิดจากเหตุสิ่งนั้นไม่เที่ยง แม้ปฐมฌานเธอพึงละความยึดมั่นถือมั่นในปฐมฌานนั้นเสียแล้วเธอจะเห็นนิโรธ จะละความถือมั่นมาได้ไงเมื่อเราเข้าฌานเมื่อไหร่ติด คนเข้าฌานยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งติด ใช่ไหม ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะพวกเราเข้าสมาธิได้ลองดูสิ ติด จนกระทั่งมาเห็น อุบายสลัดออกในอารมณ์ฌานแต่ยิ่งสลัดออกมันกลับมันกลับได้ความสงบเหนืออารมณ์ฌานนั้นก็เรียกว่านิโรธ ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เนี่ย แต่มันไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดในฌานนะแต่ได้เหนือฌานก็เรียกว่านิโรธ
เหนือความ
เพราะนั้นโลกุตระรู้โลกุตระธรรมเก้าใช่ไหม มรรคสี่ผลสี่ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหันตมรรคอรหันตผล แล้วก็ นิพพานหนึ่ง โลกุตระธรรมมันมีเก้านะ เพราะนั้น มันต้องละความถือมั่นว่า นิพพานเป็นเราเราเป็นนิพพานเราได้นิพพานแล้วเราเข้าถึงนิพพานแล้ว มันก็ต้องละตัวคำคำสำคัญตัวนั้นเข้าไปอีกด้วย มันถึงจะได้เข้าสู่สภาวะแห่งนิพพานได้จริง นู่นนะ นั้นโลกุตระธรรมมันมีเก้านะ เพราะนั้นฌานก็มีแปด แต่นิโรธ มันมันมาอีกเหนือฌานนี่ ฌานสมาบัติกับนิโรธสมาบัติ ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เนี่ยพระเจ้าว่า ระดับฤาษีระดับผู้ที่มีฌานก็จะได้แค่ฌานฌานสมาบัติเข้าลึก แต่ผู้ที่เข้านิโรธสมาบัติได้ มีแต่บุคคลผู้หลุดพ้นถอนความถือมั่นในฌานนั้นได้ นั้น ถ้าเราเข้าใจตัวนี้โอ้สมาธิทีนี้เราสังเกตดู ในขณะที่จิตของเราทำสมาธิได้ชำนาญจนกระทั่ง อ๋อสมาธินี่มันเกิดจากเหตุเหตุการน้อมจิตละความสิ่งต่างๆแล้วเข้ามาสู่จุดใดจุดหนึ่ง การสู่จุดใดจุดหนึ่งเรียกว่าทำให้เกิดสมาธิ สมาธินี้ก็คือเกิดจาก การน้อมเข้ามาเพราะฉะนั้นสมาธินี้จึงไม่เที่ยงเพราะว่าเราออกได้เข้าได้มันมันจึงไม่เที่ยงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มันจึงเรียกว่าอารมณ์พระเจ้าเรียกว่าอารมณ์แห่งฌานคำว่าอารมณ์คือเวทนาเวทนาคือไม่เที่ยง นี่ ถ้าเราภาวนานะ วิปัสสนาได้หมดนะเข้าไปรู้กระบวนการขันธ์ห้าต้องรู้อริยสัจในตัวขันธ์ห้ารู้เหตุเกิดของขันธ์ห้าทุกกระบวนการเพราะขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปไม่ว่าจะเป็นรูปหยาบกลางละเอียดใช่ไหม อย่างเช่นว่ารูปแม้แต่รูปที่รับทุกข์อย่างเช่นรูปของสัตว์นรก มันก็เกิดจากเหตุก็คือกรรมใช่ไหมกรรมเป็นเหตุใช่ไหมกรรมฝ่ายไหนล่ะฝ่ายอกุศลใช่ไหม นี่คือเป็นเหตุของมันที่ไปเกิดในรูปนั้น แต่รูปนั้นเที่ยงไหม สัตว์นรกต้องเสวยวิบากเมื่อเมื่อถึงคราวที่พ้นจากกรรมก็พ้นแต่ว่านานหน่อย แสดงว่าเมื่อพ้นจากกรรมได้มันก็คือดับได้ไม่เที่ยงไม่ใช่ว่าจะอยู่อย่างนั้นตลอดนะ สัตว์นรกตกนรกตลอดก็ไม่มีนะ พรหมโลกเกิดพรหมโลกตลอดก็ไม่มีสวรรค์เกิดสวรรค์ตลอดก็ไม่มีมนุษย์เกิดแต่มนุษย์ตลอดก็ไม่มีใช่ไหมแสดงทุกภพไม่เที่ยงใช่ไหมแต่เกิดจากเหตุทุกทุกอย่างเลย เนี่ย เห็นรูปไม่เที่ยง รูปเป็นภพในรูปเห็นรูปไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงก็คือทั้งรูปหยาบกลางละเอียดนี่แหละ ไม่ใช่เฉพาะรูปตัวเองนะบัดนี้ เมื่อมันเห็นไม่เที่ยงไม่เที่ยงทั้งโลกทั้งตัวเองทั้งตน มันก็ไม่ยึดทั้งภายนอกภายใน เห็นไหม อัจฉตาธรรมาพหิตาธรรมา ทั้งภายนอกทั้งภายใน มันหมดเลย จึงเรียกว่ารู้จักภายนอกรู้จักภายในโอปนยิโกเห็นภายนอกเป็นของเกิดดับภายในก็เกิดดับ ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่าเห็นเห็นอริยสัจจริง แล้วก็พิจารณาอย่างนี้ก็แล้วมันรู้แจ้งมันเห็นจริง
ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หลบนะไม่ใช่หลบ อาจารย์ไม่หลบนะส่วนมาก เอ๊ะเรามัวแต่หลบอย่างนี้แล้วมันก็เกิดเกิดแล้วก็มามา มีอารมณ์กับตัวนี้ ตัวที่มีอารมณ์กับอารมณ์นี่คืออะไร เวทนาเกิดแล้วตัวนี้มันมีเวทนากับเวทนาคือมีอารมณ์กับตัวนั้นน่ะ มันเป็นอารมณ์กับอารมณ์เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ปกติอารมณ์ตัวนี้มันเกิดนี่ไอ้นี่มันเป็นอารมณ์กับอารมณ์ตัวนั้นน่ะ มันต้องเริ่มโอปนยิโกย้อนเข้ามา เห็นไหม ย้อนเข้ามาไปหาตัวที่มันมีปัญหากับอารมณ์ อารมณ์หรือเวทนาขันธ์เนี่ยมันเป็นขันธ์พระเจ้าว่าขันธ์ใช่ไหม ผัสสะมันก็ต้องเกิดเวทนาธรรมดาเจ็บปวดมันก็ต้องมีธรรมดาแต่อันนี้ทำไมไปเวทนากับตัวเวทนานั้นน่ะ เพราะอะไรเพราะมันมันหลงไง หลงตั้งแต่รูปนั่นแหละมันจึงมันมีเวทนามันหลงทั้งหมดหลงกระบวนการขันธ์ทั้งหมดเห็นไหม เมื่อเข้าใจตัวนี้เห็นทุกข์เห็นสมุทัย ทีนี้จะถอนจากมันได้ยังไงตัวนี้ก็ต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านั้น จะเป็นไตรลักษณ์ในกระบวนการของไตรลักษณ์ ต้องแกะนะต้องแกะเข้าไปดูเลยเห็นชัดในกระบวนการของมัน เห็นไตรลักษณ์ในกระบวนการของมันแต่เรื่องการไปเห็นนี่ มันแล้วแต่อุบายของใครของมันแต่รู้อยู่ว่ากระบวนการที่ต้องให้ให้ให้เขาไปเห็นไตรลักษณ์รู้ว่ามันไม่เที่ยงอยู่ แต่กระบวนที่จะเข้าไปเห็นชัดเนี่ย เอาจิตอย่างเข้าไปรู้ รู้ขนาดไหนรู้ขนาดที่นั่งมัดทุกขเวทนานี่แหละไม่ต้องกระดิกนี่แหละ จะบอกว่าเข้าใจแล้วรู้แล้วยังไงก็แล้วก็ไม่เที่ยงนั่งไปก็ทรมานไอ้ที่มึงมารู้แล้วมึงทำไมไม่ มันอุเบกขาไม่เป็นนี่ คำว่านิโรธคืออะไรนิโรธคือปรุงอย่างนี้เหรอปรุงนี้คืออะไร ที่ปรุงเป็นฝ่ายมรรคเพื่อแก้แต่ปรุงอย่างนี้ปรุงยึดนี่มึงวันหนีแหละหนีเถอะมันทรมานนี่ นี่มึงปรุงยึดนี่เห็นเลยปรุงยึดยึดนี่ ยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่ใช่ปรงวางเนี่ยใช่ไหมมันจะเห็นอาการอ๋อที่พูดมาเนี่ย มันบอกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค มันก็เอาธรรมนั่นแหละมามาแก้จะมาให้เจ้าของหนีหนีเพราะเหตุผล แล้วไปเชื่อเหตุผลของมัน แล้วถอยหนีมันคืออะไรมัน เนี่ยกิเลสมันเอาธรรมมา กิเลสมันแฝงธรรมเนี่ยเห็นไหมล่ะ ที่มันชวนแบบนี้คือกิเลสแฝงธรรมนั่นน่ะมันเอาธรรมมาแหละมา เมื่อก่อนเราเอากิเลสแก้กิเลส เอาตัวธรรมมาแก้ในที่สุดมันเอาธรรมมา มาเป็นปัญหาให้แก่ตัวเราเองให้จิตดวงนี้เองจิตดวงนี้ก็หนีเพราะเหตุผลของมันน่ะ แต่เป็นเหตุผลของธรรมนะ ที่เป็นเหตุผลเรื่องนี้คืออะไร สังขารไม่ใช่เหรอ มันแพ้สังขารเนี่ย มันหลงสังขารเนี่ยมันชวนหนีหนีหนีตาม เห็นไหม